ขุนแผนขุนแผน แสนสถาน
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งทิ้งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
ขุนแผน แสนสถาน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
ขุนแผน แสนสถาน
เด็กคนนี้พอใจหรือไม่แม่นาย
พอใจยิ่งนัก เจ้ารู้หรือไม่ว่าพาลูกใครมาให้ข้า
แม่มันยกให้ข้าเพราะนางอยากอยู่กับสามีใหม่อย่างมีความสุข
นี่คือกุมารทอง ลูกชายของขุนแผน
เฮ้ย
เจ้ารู้จักข้าด้วยหรือ
วันที่ข้าถูกตัดสินอยู่บนจวนข้าเห็นเจ้ากับผีพายตนหนึ่ง อยู่ข้างตัวขุนแผนตลอดเวลา
อ๋ วันนั้นเจ้าก็มีตาทิพย์แต่พ่อข้าหารู้ไม่
ถูกต้อง พ่อเจ้าคงคาดไม่ถึงว่าผู้หญิงจะสามารถมีมนตราได้ พวกเจ้า พาตัวเจ้าเด็กนี่ไปอยู่กับเจ้าเด็กฝรั่งนั่น แล้วเองสองคนก็อยู่รับใช้ข้าเสียที่นี่ ทหารมันจำหน้าพวกเองได้แล้ว มันจะมาจับกุมตัวเอง กุมารทองเจ้าอย่าลำพองตนไปนัก เมื่อเจ้ามาถึงที่นี่ อิทธิฤทธิอิทธิเดชของเจ้าก็หามีอานุภาพเหมือนดังเดิมไม่
อันใดนะเจ้าว่าอันใด
ในถ้ำเถนขนุนเข้มขลังนัก พลังของมัน จะข่มเจ้าได้ เอาตัวมันไป
จ้ะไป
มองข้าอันใด
อัญชัน เจ้าไปอยู่กับเถนขนุนนะข้าจะไป
ไปไหนหรือ
ข้าจะไปช่วยนางสีทองเพื่อเล่นงานขุนแผนที่กระท่อมกลางป่า แต่ข้าจะทำให้เขาได้รับรู้ก่อนตายว่าไม่ว่าเรื่องใด ชายทำได้หญิงก็ทำได้เช่นกัน
แม่จำปา นี่เจ้า
อัญชัน เจ้ากับข้าเป็นหญิงด้วยกัน น่าจะรู้ใจกันดี ข้าไม่อยากพีร่างให้เถนอุบาทนั่น แต่ข้าจะต้องทำให้มันเชื่อว่า ข้าจะยอมเป็นของมันไปก่อน
แล้วเจ้าจะทำเยี่ยงไร ถ้าถึงวันที่เจ้าต้องเป็นของมันจริง มันไม่ง่ายดอกนะ ที่เจ้าจะหลบเลี่ยงคนที่มีอาคมอย่างเถนขนุนนั่น
หากขุนแผน หลงเสน่ห์นางสีทอง ด้วยเกสรผึ้งมหาเสน่ห์ ที่ปลายเล็บของนาง ข้า จะบงการให้ขุนแผน สู้กับไอ้เถนนั่นจนตายกันไปข้างหนึ่ง
เขาว่าขุนแผนหนังเหนียวไม่ใช่หรือ แล้วเล็บของนางสีทองจะทำอันใดได้
เจ้าหารู้ไหม คนมีอาคมเมื่อเข้าใกล้ผู้หญิง ก็จะหลงลืมไปชั่วขณะ เมื่อหลงลืม มนตราบางบทก็หาเข้มขลังไม่ ยิ่งขุนแผนกับนางสีทองเคยเป็นผัวเมียกันมาก่อน เขาก็ย่อมหาระวังตัวไม่ แต่เพลานี้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของขุนแผน ก็คือดาบฟ้าฟื้น หากไม่มีดาบฟ้าฟื้นนั่น เขาก็ไร้ซึ่งเขี้ยวเล็บใดๆ
เช่นนั้นขุนแผนมิต้องตายด้วยมือเถนขนุนหรือ
ข้านั่งเพ่งดูการข้างหน้าแล้ว ชะตาของเถนขนุนนั่น จักถึงข้าเสียแล้ว แต่ขุนแผนหาตายไม่ แต่ข้า จะต้องขอให้เขาไม่คิดลงโทษข้า ขุนแผนได้ชื่อว่าเป็นคนรักษาคำมั่นนัก หากเขารับปากข้า ก็หาผิดคำไม่ ข้าจะไม่โดนลงอาญาใดๆส่วนเจ้า ข้าจะขอให้เจ้าได้สมบัติคืน พอใจไหมเล่า
ได้ ข้าจะยอมทำตามแผนของเจ้า
สีทอง
หลวงแม่มาแล้วหรือ
ขุนแผนใกล้มาถึงแล้ว เจ้าอย่าลืมเรื่องดาบฟ้าฟื้นนะ ต้องนำมันออกจากตัวขุนแผนให้ได้
จ้ะหลวงแม่ข้าหาลืมไม่
ขุนแผนขุนแผน แสนสถาน